So one thing I want to remind you of when you draw this line, try to be clean with the lines that you draw, because even if you're off in terms of proportion, if you draw clean lines, it will at the very least be a clean, presentable drawing, right? And that's kind of what we're after. Even if we do make a mistake, that, we'll be able to,
Hey. No.
Oh, my big boy is growing up. You're gonna be 8 years old, bro. 8 years old?
อันนี้เต็นท์ของพี่บุ๊กนะครับ อันนี้คือปูอะไรครับ
ปูแมท
ปูแมทไว้รองเหรอครับ อ๋อ เซตเต็นท์เองนะครับ โอ้โห เป็นบอยคนเดียวอยู่นะครับตอนนี้ แคมป์ของเรานะคะ คุณตา นี่เราใกล้แล้วนะคะ พี่บุ๊กก็ใกล้แล้วนะครับนี่พี่บุ๊กมีโต๊ะมีเก้าอี้ด้วย ครบเลย ว้าว
ไม่เอา
ไม่เอาจะนอนคนเดียวด้วย โอ้โห ไม่มีเพื่อนเหรอครับ
No.
นบวันนี้ไม่มีเพื่อน น่าเอ็นดู หนึ่งบอย โอ้โห
สุดยอดเลย
เก้าอี้ไม่เพิ่มสักตัวเหรอครับ ไม่รับแขกด้วยครับ มีที่นอนเนี่ยครับ นี่ ยังไม่เห็นเลย
เออนอนในนั้น
อ๋อ หมอนมีแล้ว โอ้โห มีหนังสือด้วย
All set.
อ๋อเซ็ต
มันมี
มีอะไรบ้างครับ
แมทตรงนี้
มีแมทตรงนี้ โอเค
แล้วก็มันมีของเล่นตอนตื่นก็ไม่ต้อง interrupt คนอื่น
อ๋อ เวลาไปตื่นไม่ต้องรับคนอื่นเพราะว่าอะไรครับ
เพราะ
มีของเล่น แล้วเสื้อผ้าน้องบุ๊กอะครับ
ก็ตอนทุกคนตื่นมันก็ไปเปลี่ยน
โอเค โอเค บาย
Let me see.
อือหือ